NMAX เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง NMAX เลยดิ
สื่อสุขภาวะ สิบแปด จังหวัดในภาคเหนือรวมตัวกันระดมความคิดเห็นในการขับเคลื่อนงานด้านนโยบายสาธารณะเพื่อสุขภาพผลักดันเป็นภาคีเครือข่ายโดยที่สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติพร้อมที่จะหนุนเสริมให้เกิดการขับเคลื่อนทั้ง สิบสาม เขตสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติได้มีการจัดประชุมภาคีสื่อสุขภาวะภาคเหนือเขต หนึ่งถึงสาม จาก สิบแปด จังหวัดภาคเหนือทั้งสื่อวิทยุชุมชนสื่อสิ่งพิมพ์สื่อออนไลน์รวม สี่สิบ คนร่วมในการประชุมที่ Horizon Village and Resort อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายงานด้านสุขภาพภายใต้กระบวนการนโยบายสาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งนี้หนึ่งในยุทธศาสตร์หลักของสช.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือการสื่อสารสังคมเชิงรุกครับโดยผ่านงานด้านสุขภาวะที่สช.กำลังเน้นหนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สามการขับเคลื่อนมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติกระบวนการประเมินผลกระทบทางสุขภาพหรือสิทธิตามมาตรา สิบสอง ของพรบสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตลอดจนการขยายแนวคิดและขับเคลื่อนทุกนโยบายห่วงใยสุขภาพให้เป็นรูปธรรมโดยที่สช.ตั้งใจที่จะขยายฐานความร่วมมือทั้งในสื่อระดับประเทศสื่อท้องถิ่นสื่อในกลไกกขปสมัชชาสุขภาพจังหวัดเพื่อให้เกิดภาคีเครือข่ายด้านสื่อที่มีความเข้าใจต่อนโยบายสุขภาวะสามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาวะด้วยเครื่องมือและช่องทางต่างๆทั้ง on ground on air และออนไลน์ภายใต้กระบวนการนโยบายสาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นการเพิ่มและขยายฐานการสื่อสารให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้าถึงและเป็นวงกว้างมากขึ้นในการประชุมนั้นมีนายแพทย์ปรีดาแต้อารักษ์ครับรองเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.บรรยายความสำคัญของสื่อสุขภาวะกับการทำงานในพื้นที่และการหารือประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะในพื้นที่ภาคเหนือโดยผู้อำนวยการสำนักขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะระดับพื้นที่นายจารึกชัยรักษ์และนายทรงพลตุลธาผู้เชี่ยวชาญสำนักขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะระดับพื้นที่ซึ่งในเวทีได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายทำให้เกิดแนวทางในการขับเคลื่อนงานด้านสุขภาพทั้งกลไกของสื่อในการทำงานประเด็นร่วมของภาคเหนือในการสื่อสารขับเคลื่อนการกำหนดกลยุทธ์ในการทำงานและการสื่อสารร่วมกันไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแหล่งเนื้อหาข้อมูลการกำหนด message ร่วมการกำหนดเป้าหมายและวิธีการในการสื่อสารช่วงเวลาในการสื่อสารการติดตามประเมินผลและการปรับปรุงวิธีการโดยแนวทางดังกล่าวนั้นทางสช.จะนำเป็น pattern เพื่อนำไปขับเคลื่อนในภูมิภาคอื่นๆต่อไปด้วยจากนั้นคณะของสื่อสุขภาวะภาคเหนือลงพื้นที่ทำงานสื่อสารประเด็นในเรื่องของ พี เอ็ม สอง จุดห้า การบริหารจัดการไฟการพัฒนาเมืองสีเขียวและปัญหามลพิษในพื้นที่เมืองกรณีศึกษาของตำบลทาเหนืออำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทาเหนือโดยมีวิทยากรจากสภาลมหายใจเชียงใหม่และองค์การบริหารส่วนตำบลทาเหนือร่วมแลกเปลี่ยนสำหรับพื้นที่ของตำบลทาเหนือตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่เป็นที่สูงมีภูเขาล้อมรอบสภาพหมู่บ้านกระจายกันเป็นหย่อมๆมีการรวมตัวเป็นชุมชนมากว่าร้อยปีในอดีตเป็นพื้นที่ป่าสัมปทานซึ่งมีการตัดไม้จนเกิดภาวะความแห้งแล้งคนในชุมชนได้ลุกขึ้นมาจัดการกับสภาพปัญหาในการที่จะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ให้กลับคืนมาเหมือนเดิมซึ่งยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดแต่กลับพบปัญหาของการเกิดไฟป่าลุกลามมากขึ้นทุกปีจนเกิดภาวะวิกฤตสู่ปัญหาในระดับประเทศนั่นคือปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งนี้พื้นที่ของอำเภอแม่ออนนั้นเป็นหนึ่งในแปดพื้นที่พิเศษที่ต้องเฝ้าระวังของจังหวัดเชียงใหม่โดยมักเกิดเหตุไฟไหม้ซ้ำซากในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอโดยเฉพาะพื้นที่ของตำบลทาเหนือจากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจุดเกิดฮอตสปอตถึง แปดสิบสี่ จุดโดยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าสงวนนอกจากนี้ทางตำบลทาเหนือได้มีการถอดบทเรียนไฟป่าหมอกควันปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชี้ชัดปัญหาไฟลุกลามจากการใช้ดาวเทียมคนละดวงจังหวัดและอำเภอใช้ข้อมูลจิสด้าแจ้งฮอตสปอตในพื้นที่และเป็นดัชนีชี้วัด เค พี ไอ ทำงานซึ่งไม่ตรงกับสถานการณ์ไฟในพื้นที่ทั้งที่ไฟเกิดจริงกว่าเท่าตัวชาวบ้านวิ่งดับไฟทุกวันแต่รายงานอำเภอกับจังหวัดไม่มีการเกิดขึ้นรวมถึงปัญหาการใช้งบประมาณที่เบิกจ่ายล่าช้าหรือมีระเบียบการเบิกจ่ายที่ทำให้ไม่เกิดความคล่องตัวจึงเป็นประเด็นปัญหาในการทำงานซึ่งยังไม่บรรลุตามเป้าหมายโดยจะต้องดำเนินการร่วมกันแก้ไขปัญหาทำให้การทำงานเป็นไปในทิศทางแนวเดียวกันทั้งนี้หลังจากการลงพื้นที่ครั้งนี้คณะสื่อสุขภาวะภาคเหนือจะได้ร่วมกันกำหนดประเด็นขับเคลื่อนร่วมกันในแต่ละเขตรวมทั้งกำหนดกลยุทธ์การทำงานการสื่อสารทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์เร่งด่วนการกำหนดข้อความสำคัญในการสื่อสารเป้าหมายและวิธีการช่องทางในการสื่อสารแต่ละพื้นที่โดยทางสช.พร้อมหนุนเสริมข้อมูลและงบประมาณในการขับเคลื่อนในแต่ละพื้นที่ต่อไปทีมข่าวสื่อสุขภาวะภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน